มกับญี่ปุ่นครับ
なかなかこう一緒にトレーニングする時間ないし、
เราแทบจะไม่มีเวลาซ้อมด้วยกันเลยนะครับ
ダメの時はしっかりブロック作って守るけど、
แต่ถ้าไม่ได้แล้วก็บล็อกเล่นเกมรับกันครับช่วยกัน
ね、また奪ったら、ね、積極的につないで相手の背後に、ね、出て、
ตัดบอลได้ นะ เชื่อมต่อบอลแล้วเริ่มแล้วเล่นใหม่หลังลายสู้เขาใหม่ครับ
ね、点取る形っていうのをね、やっぱりやって
พยายามทำให้ได้ประตู
もらいたいんで、
ยิงประตูเขาให้ได้นะครับ
ね、なので、まあ、今日もねちょっとみんな疲れ
เรียกว่าเป็นอะไรที่สุโค่ยมากๆเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมสุดยอดเลยนะครับถ้าเรา ได้ยินสิ่งที่ตัวของอาจารย์มาซาทาดะอิชิอิเนี่ย แนะกลยุทธ์ สำหรับทีมชาติไทยที่จะสู้กับญี่ปุ่นเนี่ยผมยอมรับว่ามันเรียบง่ายมากๆนะคือประเด็นพอยต์แรกที่ได้ยินก็คือทีมชาติไทยของเราเนี่ยกว่าจะได้ซ้อมฟูลทีมก็คือเดินทาง วันที่ 29 นะครับ แล้วก็เรียกว่าพอซ้อมเนี่ย ตัวของอิชิก็มีการอธิบายว่า กลยุทธ์ในการสู้กับญี่ปุ่นเนี่ย คือเรียบง่ายหลักๆถ้า ทำอะไรในเกมโจมตีไม่ได้ให้เน้นเล่นเกมรับก่อนแต่ถ้าตัดบอลได้ปุ๊บให้ทำเกมรุกแล้วจบให้ได้แล้วพยายาม ทำประตูทีมชาติญี่ปุ่นให้ได้เฮ้ย นี่มันคือแนวคิดที่เรียบง่ายแต่เรียกว่าทรงพลังไม่มีการกดดันอะไรทั้งนั้นเลยทีเดียวนะครับขนาดผมฟังครั้งแรกผมยังรู้สึกได้เลยว่า เฮ้ยนี่มันคือวิธีแนะแนวทางที่น่าสนใจนะ คือหลักๆอ่ะประเด็นแรกเลยคือบอลไทยในยุคปัจจุบันในอิชิน่าจะมองออกว่าไทยเราเนี่ยยังมีความเครียดเวลาลงไปเจอกับญี่ปุ่นแต่เวลาแบบแนะวิธีการแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็เห็นภาพได้อย่างชัดเจนว่าเฮ้ยสู้กับญี่ปุ่นไม่ได้ยากเลยตั้งใจเล่นเกมรับตัดบอลได้พุ่งทะยานไปข้างหน้าเพื่อทำประตูคู่ต่อสู้ให้ได้เฮ้ยอันนี้น่าสนใจอันนี้ผมชอบมากๆเลยครับโดยข้อมูลรายงานออกมาครับว่า ไทยเนี่ยเดินทางนะครับไปฝึกซ้อมที่ JFA Yume Field มาคูฮาริ ของประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นสนามซ้อมที่บอกเลยโคตรทันสมัยหญ้าเนียนกริบนะครับแล้วก็เป็นสนามซ้อมเดียวกับทีมชาติญี่ปุ่นที่ประเดิมซ้อมแบบฟูลทีมไปเมื่อวานนี้นะครับ โดยการฝึกซ้อมเนี่ยครบทีมนะครับ23คนภายใต้อุณหภูมิ10องศาเซลเซียสซึ่งการซ้อมเนี่ยเน้นไปที่การฟื้นฟูร่างกายกลุ่มนักเตะที่เพิ่งเสร็จภารกิจจากสโมสรต้นสังกัดเนี่ยก็จะให้เน้นฟื้นฟูก่อนนะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจคือผมเห็นแล้วว่าบรรยากาศของทีมชาติชุดนี้เนี่ยดูเคร่งขรึมมากคือผมไม่ได้สนผลลัพธ์หรอกแต่ผมอยากเห็นว่าเฮ้ยไทยเราจะดีขึ้นจริงๆไหมกับการที่ต้องเจอทีมระดับท็อปของโลกนะเป็นทีมระดับโลกนะครับญี่ปุ่นแล้วพอเห็นอิชิอิพูดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยผมค่อนข้างที่จะมีความสุขเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ซึ่งสิ่งที่ต้องจับตามองก็คือล่าสุดเนี่ยมันมีรายงานออกมานะครับว่า ตัวผู้เล่นคนสำคัญของทีมชาติญี่ปุ่นและผมคิดว่าคนไทยรู้จักนักเตะรายนี้เป็นอย่างดีนั่นก็คือในส่วนของมินามิโนะ มินามิโนะเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่ญี่ปุ่นจะเจอกับไทย ตอนแรกเนี่ยฝั่งไทยก็จะมองว่าญี่ปุ่นคงไม่เอาจริงหรอกเจอกับไทยปีใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่ครับ ทาคุมิมินามิโนะเขายืนยันนะครับเขาใส่เต็มร้อยแน่นอนเพราะว่าเกมกับไทยคือเกมเดียวเลยก่อนที่ญี่ปุ่นจะไปทำศึกใหญ่ในการชิงแชมป์เอเชียและญี่ปุ่นเนี่ยตั้งเป้าที่จะคว้าแชมป์นะครับ4ปีที่แล้วพลาดท่า แพ้กาตาร์ครั้งนี้ญี่ปุ่นโคตรหมายมั่นปั้นมือว่าจะเอาแชมป์ไม่ได้ประกอบกับณปัจจุบันเอเชียนคัพเนี่ยเกาหลีใต้นะครับก็จะเอาแชมป์เหมือนกันทำให้มินามิโนะบอกว่าการเจอทีมชาติไทยสำคัญมากๆนะกับความพร้อมของญี่ปุ่นดังนั้นเนี่ยเขาหวังว่าทีมชาติไทยเนี่ยจะสู้และญี่ปุ่นก็พร้อมจะใส่สุดเหมือนกันมินามิโนะบอกว่าผมว่ามันจำเป็นนะการแข่งขันกับไทยเนี่ยมันถือว่าเป็นการเตรียมทีมให้ดีแล้วก็เป็นการขู่คู่ต่อสู้ด้วยและที่สำคัญญี่ปุ่นต้องการแชมป์เอเชียนคัพเป็นอย่างมากนะหลังจากโชว์ฟอร์มแบบสะเทือนสะท้านนะครับไปทั่วมาแล้วเลยทีเดียวนี่คือสิ่งที่ไทยจะต้องเจอแน่ๆครับพอญี่ปุ่นเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ได้มาเล่นๆนะครับคุณผู้ชมพอทางฝั่งของทาง นักเตะซูเปอร์สตาร์ของญี่ปุ่นเนี่ยมีการออกมารายงานแบบนี้เนี่ยผมก็เข้าใจเลยทันทีว่าสิ่งที่ตัวของอิชิเนี่ยได้รับผมว่าเจ้าตัวได้รับแรงกดดันแน่ๆเพราะว่าเขาก็คือคนญี่ปุ่นคนหนึ่งและการรับงานทำทีมชาติไทยเนี่ยถ้าหากทีมชาติไทยดีขึ้นเนี่ยเขาเองเนี่ยก็จะได้รับความกดดันเหมือนกันไม่น้อยก็มากเล็กๆน้อยๆนะสำหรับประเทศชาตินิยมอย่างญี่ปุ่นด้วยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตัวของอิชิเองเนี่ยก็ออกมายอมรับแบบตรงไปตรงมานะไอ้เรื่องความสำเร็จเขาน่าจะยอมรับได้แหละแต่ไอ้เรื่องความกดดันนี่แหละสิครับ อิชิบอกแล้วนะครับว่าเขาพร้อมรับมือกับเสียงวิจารณ์หากว่าทีมชาติไทยผลงานไม่ดีอย่างที่หวังนี่คือสิ่งที่เจ้าตัวเนี่ยให้สัมภาษณ์นะครับเขาทำการบ้านมาแล้วนะครับเขาบอกเลยว่า ผู้คนเนี่ย กำลังให้ความสนใจทีมชาติไทยเป็นอย่างมากและกำลังจับจ้องผลงานกับทีมชาติไทยชุดนี้เป็นอย่างมาก หนทางเดียวที่จะประสบความสำเร็จสำหรับทีมชาติไทยในมุมของเขาก็คือ การที่จะ วางแผนพัฒนาทีมชาติไทยในระยะยาวให้ได้ตั้งเป้าที่จะยกระดับตัวเองไปให้ได้ดังนั้นการเจอกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักคือเรื่องที่ต้องโดนอย่างแน่นอนแต่เขาไม่กลัวเพราะเขาพร้อมที่จะรับมือเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเป็นที่เรียบร้อยโดยพื้นฐานข้อแรกที่อิชิอิอยากจะปลูกฝังก็คืออยากให้นักเตะไทยทุกคนมีใจรักฟุตบอลมาก่อนเป็นอันดับแรกถ้ารักปุ๊บทุกอย่างมันจะไปได้ดีโอ้โหถือว่า เป็นก่อนเกมไทยญี่ปุ่นที่น่าสนใจนะย้ำกันอีกครั้งนะครับไทยญี่ปุ่นแข่งปีใหม่พอดีนะครับ1มกราคมเริ่มปลุกกระแสเร้าใจและเริ่มชื่นชอบและคุณผู้ชมนะแข่งเที่ยงด้วยมาติดตามรับชมนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นในวันนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะมาปิดท้ายกับกรณีฮือฮาประจำวันนี้ดีกว่าครับ หลังจากที่ BG ปทุมสร้างเซอร์ไพรส์ ด้วยการคว้าตัวกฤษดากาแมนดาวเตะทีมชาติไทยจากชลบุรีเซอร์ไพรส์จริงนะครับเปิดตัวก็เซอร์ไพรส์นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าช็อกไปต่างๆนานาเลยโดยค่าตัวของกฤษดากาแมนเนี่ยไม่ได้สูงเกินคาดนะครับอันนี้เกินคาดมากเพราะรายงานยืนยันออกมาค่าตัวของกฤษดากาแมนอยู่ที่ราวๆ1ล้านดอลลาร์นะครับหรือประมาณ30ล้านบาทไม่เกินจากนี้ แต่อย่างไรก็ดีครับเจ้าและก็ยังติดโผค่าตัวนักเตะไทยที่แพงที่สุดตลอดกาลเช่นกันก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าและจะสามารถ พลิก สถานการณ์พลิกบทบาทมาเล่นกับ BG แล้วจะไปกันลงล็อกได้มากน้อยขนาดไหนอันนี้มาดูกันแต่มาไล่เรียงกันครับคุณผู้ชมสำหรับนักเตะไทยที่ย้ายค่าตัวสูงๆเนี่ยท็อป10มีใครบ้างนะครับอันดับที่10ครับปกเกล้าอนันต์นะครับอยู่ที่มูลค่า20ล้านบาทสมัยย้ายจากชลบุรีไปอยู่แบงคอกเมื่อฤดูกาล 2017 นะครับ อันดับต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นค่าตัวของเอกนิษฐ์ปัญญาครับย้ายจากเชียงรายมาเมืองทองยูไนเต็ดคาดว่าค่าตัวอยู่ราวๆ 20-30 ล้านบาทครับแต่ไม่แน่ชัดเท่าไหร่เนาะ อันดับต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นค่าตัวของฟิลิปโรเลอร์นะครับ ย้ายจากราชบุรีไปการท่าเรือเมื่อฤดูกาล 2021 ค่าตัวราวๆ 25-30 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องมาที่เจ้าและกฤษดากาแมนนะครับที่ค่าตัวชัดเจนเลยจากชลบุรีไป BG อยู่ที่ 30 ล้านบาทครับคุณผู้ชมขณะที่อีกหนึ่งรายก็คือวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับย้ายจากชลบุรีไป BG ค่าตัวเท่าเจ้าและเลย30 ล้านบาทเช่นกันครับคุณผู้ชม และในส่วนของทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับสมัยเล่นอยู่เชียงรายและย้ายมาอยู่กับ BG เมื่อฤดูกาล 2018 ค่าตัวก็อยู่ที่หลัก 30 ล้านนะผมเริ่มสังเกตแล้ว BG ชอบซื้อค่าตัวนักเตะไทยประมาณ 30 ล้าน30 ล้านเป็นที่ตั้งเลย ส่วนต่อมาครับคุณผู้ชม ในส่วนของ ธีราทรสมัยเล่นอยู่กับบุรีรัมย์และย้ายไปเมืองทองปี 2016 เนี่ย นะครับเจ้าตัวค่าตัวรายงานอยู่ประมาณ30 ล้านนะเท่านั้นไม่พอเมืองทองยังได้กำไรอีกนะส่งไปอยู่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 30-35 ล้าน แล้วเจ้าตัวเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะช่วงนั้นช่วงพีคพอดีของธีราทรเนาะขณะที่ เควินดีโรมรามครับย้ายจากราชบุรีเนี่ยไปอยู่การท่าเรือในปี 2018 ด้วยค่าตัวอยู่ที่ 40 ล้านบาทโอ้โหสูงมากเลยครับเควินดีโรมรามสูงแบบไม่ธรรมดาเลย จากนั้น อีกหนึ่งคนก็คือพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลครับ ย้ายจากเชียงรายมาอยู่ BG นะครับค่าตัวคาดว่าอยู่ที่ 40-50 ล้านบาทนะครับ คนต่อมาเนี่ยโอ้โหค่าตัว 50 ล้านเลยนะครับย้ายจากเมืองทองไปอยู่เชียงรายฤดูกาล 2017 นั่นคือธนบูลเกษารัตน์นั่นเอง และลำดับต่อมาครับนั่นก็คือในส่วนของกวินธรรมสัจจานันท์ค่าตัวมากกว่า 50 ล้านนะครับสมัยย้ายจากเมืองทองไปอยู่ OH ลูเวนฤดูกาล 2017 ถึง 2018 และค่าตัวที่สูงที่สุดตลอดกาลของทีมชาติไทยยังคงเป็นชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับสมัยค้าแข้งกับคอนซาโดเลซัปโปโรแล้วย้ายไปอยู่คาวาซากิฟอนตาเล่ค่าตัวสูงถึง125 ล้านถึง130 ล้านบาทโอ้โห ดูความห่างแคปมันห่างมากนะครับระหว่างกวินกับชนาธิปแต่เป็นค่าตัวที่สมเหตุสมผลในยุคสมัยดังกล่าวนะครับที่นำมาเผยแพร่ในครั้งนี้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้กับนักฟุตบอลรุ่นใหม่ๆที่อยากจะยกระดับและพัฒนาฝีเท้าดูรุ่นพี่ๆเป็นตัวอย่างครับค่าตัวนักฟุตบอลก็หมายถึงศักยภาพและระเบียบวินัยของนักเตะคนนั้นของจริงนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ